สวัสดีค่ะวันนี้ดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็พามาดูกิจกรรมของเกษตรกรในเครือข่ายในพื้นที่ของดวงดาวฟาร์มนะคะ ในเรื่องของ การปลูกผักจำหน่ายนะคะ ก็วันนี้พามาเยี่ยมชมแปลงผัก นะคะ ของเกษตรกร นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านดวงดาวตรงข้ามกันนี้เองนะคะ ก็คือคุณพี่จันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ากิจกรรมของพี่จันวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็นี่จะเป็นแตงนะคะ แตงแตงแล้วก็ถั่วนะคะที่ปลูกไว้นะคะ ก็เราก็ใช้ระบบน้ำในการดูดน้ำขึ้นมาใช้นะคะ นี่คือเป็นพื้นที่ในเรื่องของการปลูกผัก ของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ ที่เป็นเครือข่ายของดวงดาวฟาร์มในเรื่องของการทำเกษตรนะคะ ก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจด้วยนะคะ อันนี้คุณพี่จานวันนี้ตัดอะไรเนาะ
ผักกวางตุ้งค่ะ
ผักกวางตุ้งนะคะ อันนี้ส่งไหนคะ
ถึงแม่ค้าในตลาด
อ๋อ เดี๋ยวมารับใช่ไหมวันหนึ่งออกกี่กิโลคะ
ขายเป็นกำ
กำวันละเฉลี่ยก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลนะคะ อันนี้หอมป้อมด้วยผักอ่า
กวางตุ้งใหญ่
กวางตุ้งใหญ่ด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ที่โล่งๆนี่จะปลูกอะไรคะเนี่ย
ถั่วกระแตง
ถั่วกระแตงนะ ปลูกตลอดไหมคะ
ตลอดค่ะ
ปลูกตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมที่เกษตรกรก็มีการปลูกนะคะ ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นการใช้การปลูกพืชผักตลอดปีส่งแม่ค้าในตลาดนะคะ ก็วันนี้พามาเยี่ยมชมนะคะ
หอมกระเทียม
ค่ะมาเตียงมาทำอะไรวันนี้
โอ้ย
อ๋อ มารับผักไปขายหรือเปล่าคะ
จ้า
รับผักไปขายที่ตลาด เป็นแม่
ทุกวันเลยนะคะ
มารับทุกวันวันละกี่กิโลคะ
หกร้อยเจ็ดร้อยเงินจ้า
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นรายได้ของเกษตรกรในพื้นที่นะคะ ของอำเภอโพนแก้วในการปลูกผักจำหน่ายตลาดส่งตลาดนะคะ ก็นี่เป็นพื้นที่ในส่วนของการปลูกพืชผักของเรานะคะ ก็หน้าฝนก็มีปัญหาในเรื่องของ เอ่อการปลูกผักนะคะทำให้มีปัญหาตรงนี้ ตรงวันนี้ดวงดาวฟาร์มมาลงพื้นที่ในการดูกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของการปลูกพืชผักของเกษตรกรนะคะ ก็จะมีบวบเอยแตงเอยแล้วก็มีถั่วลิสงถั่วฝักยาวเอยนะคะ แล้วก็ผักชีก็นะกวางตุ้งนะคะ วันนี้ก็แม่ค้าก็มารับที่ สวนนะคะ